นั้นวัฒนา หมายกับชนะทิพย์ครับ ทิ้งมาลูกนี้มีโอกาสได้ยิงแต่ว่าข้ามเข้ามาเอา2แต้มชัวร์ไหมไม่ครับทิ้งมาใหม่ชาเลอร์ ไหลมาลูกนี้จ่ายมาตรงกลางแล้ว2แต้มไม่ได้ครับเอาครับเป็นบอลของ PEA แต่ว่าโอ้โหจาเรโรเบนสันครับ รับบอล จังหวะเก็บ rebound นะฮะ ไปหลุดมือออกไปครับทำให้ Hi-TECH ยังได้บุกต่อไป ชาเลอร์ โดนปัดบอลออกไปครับในการส่งครั้งแรก ยังเป็นบอลของ Hi-TECH อยู่นะครับอเล็กซานเดอร์โอ้โหลูกนี้ จังหวะงัดกันข้างในครับ ณัชพงศ์กับทางด้านชนะทิพย์ครับ ดูครับ โอ้โหนี่ดึงเสื้อเลยครับทางด้านของณัชพงศ์ ลูกนี้ปล่อยซ้ายไม่ได้ครับวัฒนายังเป็นบอลของ Hi-TECH ต่อไปซาเวียอเล็กซานเดอร์ขึ้นลูกนี้โดนงาบจากข้างหลังครับโอ้จารมายเกรครับจ่ายบอลยาวมาลูกนี้วสทอสจ่ายมาต่อ แล้วคืนมาที่วสทอสอีกครั้งหลอกยิง3คะแนนทิ้งออกมาข้ามมาลูกนี้ไม่มีสัญญาณฟาวล์ครับแต่ยังเป็นบอลของ PEA ต่อไป3คะแนนจารมายเกรลูกนี้ไม่ได้ มาที่ชาเลอร์ครับ โอ้ตอนนี้ครับลงมาป้องกันครบ5คนเลยครับทางด้าน PEA ครับลงมาเร็วมาก2คะแนนระยะกลางเรียบร้อยครับบทจะเอาแต้มง่ายๆเนี่ยก็ทำได้นะครับ ชาเลอร์ครับเก็บ2คะแนนทำให้ทีมขึ้นนำ1แต้มแต่ว่ายังไม่ใช่ระยะปลอดภัยเท่าไหร่ครับ พงศกรมาที่เจรมาย jab step มองหน้าวัฒนาสุริศิลป์แล้วก็จ่ายมาให้กับอาร์มอนเวอร์สทอส3คะแนนแรงไปครับแต่ยังเก็บ rebound ได้อยู่ ยัดมาข้างในครับจ่ายเลนลูมสั้นพลิกมาแล้วก็ลูกนี้โดนแย่งไปกับมือครับเอวิชาเลอร์ลากบอลขึ้นมาได้จำนวนคนที่เยอะกว่าแต่ตัดสินใจเล่นเองลูกนี้ไม่ได้ สาวเอลิซานเดอร์ขึ้นได้ฟาวครับ โอ้ดูครับมีดิดดิ้นเล็กน้อยฮะ หงุดหงิดตัวเองครับที่ปล่อยบอลไม่ลงครับ ดูครับจังหวะจะปล่อยครับจาเรนโรเบนสันรออยู่ด้านหลังนะฮะนี่ฮะ ดิ้นเหมือน ตอนจะขอแม่ซื้อ รถบังคับแต่แม่บอกว่าที่บ้านมีเยอะแล้วอะไรประมาณนี้ฮะ แม่บอกว่าเล่นแล้วไม่ยอมเก็บด้วยครับได้ชูลูกโทษ2ลูกฮะ เหมือนยังเคืองใจครับวงในของอเล็กซานเดอร์วันนี้ลองปล่อยหลายครั้งครับแต่ว่าไม่ลงนะครับ หนึ่งลูกครับ เก็บไปได้ทั้ง2ลูกนะครับอเล็กซานเดอร์นำ3แต้มครับ Hi-Tech โอสทอส จ่ายออกมาพงศกร3คะแนน นิดเดียวครับเบี้ยวซ้ายไปฮะ ปกตินี่ไม่พลาดนะครับ3แต้ม corner ของเขาฮะแต่วันนี้ field goal ยังดีอยู่ครับชุด6ลง3ครับพงศกร ไทเลอร์แลม ทิ้งออกมาวัฒนา
Attention, 3 seconds.
โอ้ไปเสีย3วินาทีครับ วงในเนี่ยจะอยู่บริเวณ ใต้แป้นสีส้มไม่ได้เกิน3วินาทีนะครับในการบุก เอาครับบสทอสครับมาที่พงศกร หมุนมาลูกนี้ทิ้งคืนออกมานะจะพง3คะแนนไม่ได้ครับแรงไปฮะ
Number 5.
เหมือนเป็นฟาวของนี่ครับซาวิเซนเดอร์ครับไป งัดแขนของทางด้านจาเรโรเบนสันครับ เสียฟาวไปครับจังหวะนี้ ทำให้ PEA ยังได้บุกต่อไป จะขึ้นลูกนี้ไม่ได้ครับเสีย turnover ขึ้นมา3-2แล้วชาเลอร์จ่ายมาที่ชนาทิพย์จักรวาล
2 point number 31.
เพื่อการน้ำหนักได้ดีมากครับชาเลอร์ฮะ แล้วก็เพิ่มช่องว่างมาเป็น5คะแนนครับ เหลือเวลาอยู่7นาทีครึ่งในช่วง quarter ที่3 3คะแนนลูกนี้ลงไปครับอัลมอนด์วอร์สทอสครับ
17, Amon versus
นะครับตัดสินใจเล่นเองแล้วก็เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องครับ3คะแนนชาเลอร์ ไม่ได้ครับเอาครับเป็นบอลของ PEA ครับมีโอกาสตีเสมอเหมือนกัน วอสทอส เจอกับวัฒนาครับวอสทอสยิงเองลูกนี้3แต้มแรงไป ซาเวียร์เซนเดอร์ครับมาคู่กับชาเลอร์ตัดสินใจปล่อยเองครับ เอาจนได้ครับหลังจากที่เคืองใจมานานครับไปขึ้นมาเป็น70-72เหลือเวลา6นาทีครึ่ง ชาเลอร์ครับ ทิ้งออกมาให้กับไทเลอร์แหลม3คะแนนไม่ได้เก็บ rebound โดยชนาทิพย์ขึ้นมาที่ไทเลอร์อีกครั้ง ไทเลอร์จ่ายข้ามมา ซาเวียขึ้นไม่ได้ครับเอาครับ บุกมานี่ก็ใช่ว่าจะได้ชัวร์ๆนะครับ Hi-Tech แล้วพงศกรครับวางขวายังเก็บ rebound โดยวสทอนและซ้ำลงไปแต้มตีเสมอครับ72เท่า
The goal runner, 72 R.
โอ้โหไม่แน่แล้วครับแบบนี้ฮะท่านผู้ชมฮะ
Number
เหลือเวลาอยู่5นาทีกับ45วินาทีครับ แต้มแบบนี้นี่น่าจะได้ลุ้นกันถึงวินาทีสุดท้ายครับมาเสียฟาวครับจาริโนเบนสัน
Substitution.
ดูครับพลิกมาลูกนี้โอ้โหตีฟาวเลยครับ ได้ยิงลูกโทษ2ลูกนะครับชนะทิพย์
Substitution again.
จากเรโนเวนสันครับออกไปนั่งพักครับ เรมอนออสตินครับลงมาในสนาม เก็บไปได้ครับลูกโทษของเขาฮะทำให้ Hi-TECH ขึ้นมานำ2แต้ม บทสะท้อนครับเจอกับนกรใจสนุก มาให้กับเรมอน พงศกรข้ามมาลูกนี้ไปไม่ได้ครับแล้วโดนปัดออกไปบอลยังคงเป็นของ ไฮเทคแล้วครับขึ้นมา fast break ลูกนี้นกรใจสนุก layup ลงไป
2 point number 18.
ขึ้นมานำ4แต้มแล้วฮะ พงศกรครับ ข้ามซ้ายลูกนี้ได้ฟาวล์ เมื่อสักครู่นี้พงศกรมีแอบมองไปทางด้านขวามือตรงสามแต้ม corner นะครับ
Keshitimi on the line for two free throws.
แล้ว เปลี่ยนทิศทางครับ แต่การวัดไม่หลงครับ พยายามขึ้นป้องกันแต่ก็เสียฟาวล์ไป ลูกแรกครับสั้นไปหน่อยครับ PEA นี่ไม่หวังเก็บ rebound เลยนะครับลงไปป้องกันลึกทั้ง2คนเลย ลูกที่2ครับเก็บไปได้ ช่องว่างแค่3แต้มเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ช่องว่างที่มากมายเลยเมื่อเทียบกับเวลาที่เหลือ ชนะทิพย์ทิ้งออกมาให้กับแหลมแหลม ข้ามมาลูกนี้ได้ฟาวล์ครับโอ้โหสะท้อนครับ
Bunker number 17. And medium
ดูครับภาพช้าฮะ เจ้าตัวเนี่ยเอามือเหวี่ยงหลบไปแล้วนะครับยังมาเสียฟาวล์ครับจังหวะนี้ ช่องว่าง3แต้ม อะไรก็พลิกได้เสมอนะครับอย่าลืมนะครับวันนี้3แต้มของ PEA วันนี้มาแม่นนะครับ แต่ว่าต้องระวังเกม fast break ของ Hi-TECH ให้ดีฮะ จังหวะการเล่นของ Hi-TECH นี่ ถ้าหากว่าเน้นเกมป้องกันแล้วเนี่ยฮะจังหวะ fast break เนี่ยเป็นแต้มค่อนข้างชัวร์นะครับ แม้ว่าการ set play เนี่ยวันนี้ field goal จะไม่แม่นเท่าไหร่ เนี่ยจังหวะบล็อกครับของเจเรมายเกร ลูกจ่ายยัดมาข้างในครับเล่นเกมเร็วครับ ตอนนี้ทางด้านของ Hi-Tech เนี่ยได้แต้มจากการเล่น fast break แล้วก็การยิงลูกโทษซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ชาเลอร์ครับ16 แต้ม4 rebound กับ10 assist ครับเป็น double double ซาเวียครับทิ้งมาให้กับนกร กนวัฒน์ว่างอยู่ครับทิ้งออกมากนวัฒน์ลองยิงบ้าง3แต้มแรงไปครับ rebound โดยเจเรมายขึ้นมาลูกนี้เล่นเองเลยหรือเปล่ามาโวสทอส2แต้มลงไป เอาละฮะ75-76 คู่นี้ครับมามันกันในคู่สุดท้ายนะครับวันนี้ ก่อนหน้านี้นี่แต้มไม่ค่อยสูสีกันเท่าไหร่ครับ เอาครับ2คะแนนลงไปครับกนวัฒน์
Number 7.
วันนี้ใน4คู่แรกที่แข่งกันมาคู่ที่สูสีที่สุดเนี่ยช่องว่างถึง14คะแนนเลยนะฮะแต่มาในคู่นี้เชื่อว่าช่องว่างไม่น่าเกิน5แต้มครับ เอาครับโดนปัดบอลแล้วลูกนี้ยังเป็นบอลของ PA อยู่ฮะ ถือว่าบทสะท้อนครับบังทางได้ดีฮะ
And substitution.
เปลี่ยนตัวครับกนวัฒน์ครับออกมานั่งพักครับชาเลอร์ลงมา เรมอนออสตินครับ หยุดยิง3คะแนนแล้วก็ทำได้ครับโอ้โหขึ้นนำเลยครับ PA โอ้ขออภัยครับ
Raymond Austin.
แต้มเสมอครับขออภัยครับท่านผู้ชมครับ78เท่า
สกอร์เสมอกันอีกครั้งค่ะ
เอาครับมาสูสีในช่วงสุดท้ายแล้วครับแล้วเกือบ steal ได้ครับ ลูกนี้นกรใจสนุกเอาคืนครับ ช่วงแรกนี่พลาดไปเยอะครับนกรครับมาเก็บได้ในลูกสำคัญ81-78ครับ3นาทีครึ่งบอลในมือของพงศกรเจอกับซาเวียแล้วคอสมาลูกนี้อย่างข้ามไปไม่ได้ฮะ ทิ้งออกมาใหม่ฮะ เหลือเวลาอยู่10วิครับ shot clock อีกฝั่งหนึ่งว่างอยู่แล้วก็ได้ฟาวจากไทเลอร์แลมครับโบสทอส
Number 1 and side ball.
ดูครับ สะใจครับได้ฟาวครับโบสทอส ลูกนี้รับบอลมายิงเองเลยครับเอาฮะ เหมือนจะเครื่องร้อนครับเวอร์สทอสครับ ไทเลอร์แลม มาที่อเล็กซานเดอร์คืนออกมานะก่อนหลอกยิงแล้วจ่ายออกมาที่ชาเลอร์ for the three
35 Everett Charter.
โอ้เอาครับเล่นแบบนี้นี่ได้ใจแฟนๆไปครับ80-84ห่างแค่2 play เท่านั้นครับช่องว่าง เอาครับข้ามมาเอกธนัทคืนมาที่วอสทอส เหลือเวลาอยู่10วิแล้วก็ยิง3คะแนนลงไปครับอามอนวอสทอส
Amon Worcester
โอ้โห แม่คู่นี้ครับไม่ยอมแพ้กันง่ายๆครับชาเลอร์ทิ้งบอลออกมาไทเลอร์แหลม3คะแนนไม่ได้เป็นบอลของ
ในด้านสกอร์ 86 หัวใจจะวาย
PA ครับเอาละมีโอกาสขึ้นนำเหมือนกันครับโอโซทอสตัดสินใจยิงเองลูกนี้บอลเกือบลงครับ rebound โดยไทเลอร์แลม แลมดึงบอลช้าครับ มาที่ชาเลอร์ ชาเลอร์ข้ามมาตรงกลางแล้ว จ่ายออกมาให้กับชนะทิพย์แหมแต่ว่าเหมือนจะคลาดเคลื่อนกันเล็กน้อยนกรใจสนุกปล่อยสูงสั้นไปครับเป็นบอลของเรมอนออสตินแต่ว่าจ่ายมาลูกนี้ติดมือของ
Rebound number 23 Oh,
ซาวิลเซนเดอร์ปล่อยไม่ได้ครับสวนกลับแล้วครับ PA จังหวะนี้ทิ้งออกมาวอสทอสหลอกยิง3แล้วก็ แบง ขึ้นนำอย่างแท้จริงครับ PA ครับรอบนี้ผมไม่พากผิดแล้วฮะ
Hi-Tech.
86-84 ครับ เหลือเวลาอยู่1 นาทีครึ่งฮะ โอ้โหมันจริงๆครับคู่นี้
โอ้โหสกอร์ตอนนี้กับ 86-84 นะคะ เหลือเวลา1 นาที 40 วินาทีสุดท้ายค่ะในเกม
ดูครับอามอนเวอร์โซทอสครับมาเครื่องติดในช่วงท้ายครับยิง3คะแนน2ลูกแล้วก็มี2แต้ม1ลูกครับในช่วง2นาทีที่ผ่านมา และนี่คือจังหวะก่อนหน้านี้ของเขาอะ ลูกเล่น fast break ครับปล่อยเร็วหนีมือทางด้านของไทเลอร์แลม และเนี่ย cross มายิง3เอง โอ้พงศกรจริงๆถือว่าตัดสินใจถูกนะครับเมื่อสักครู่ตัวเองก็มีโอกาสได้วาง layup ซ้ายฮะแต่เห็นเวอร์ซทอสว่างอยู่แล้วก็จ่ายออกมา คู่นี้นี่ไม่แน่แล้วครับ Hi-Tech นี่ ถ้าดูชื่อชั้น Hi-Tech นี่ดูเหนือกว่านะแต่มาตอนนี้ครับเป็น PA ครับที่มีทรงที่ดีกว่า
กลับมาชมเกมการแข่งขันกันต่อค่ะ
1 นาทีกับ40วิช่องว่าง2แต้มอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับบอลอยู่ในมือของทางด้าน Hi-Tech ไทเลอร์แลมครับ มาให้กับชาเลอร์ ชาเลอร์ได้สกรีนจากอเล็กซานเดอร์ มาที่ชนาทิพย์ ชนาทิพย์ fade โดนบล็อกครับยังเก็บบอลได้อยู่ ชนาทิพย์ทิ้งออกมา แล้ว shot clock อยู่8วินาทีไทเลอร์แลมขึ้น2คะแนนครับ
Number 1.
โอ้จังหวะเมื่อสักครู่นี้มีการกระแทก
ครั้งแรกนะคะก็
อาจจะมีการ
เป็นการ เตือนนะคะ
กระแทกเกินไปหน่อยฮะเดี๋ยวต้องมีการคุยกันเล็กน้อย ไทเลอร์ก็ เอวิชาเลอร์ก็เข้ามาหากรรมการแล้วก็ไหว้นะครับบอกผมขอครับผมขอ
Substitution.
เกมยังคงดำเนินต่อไปนะครับ เดี๋ยวดูครับว่าเกิดอะไรขึ้น ลำบากผู้ตัดสินแล้วฮะ สำหรับแต้มในตอนนี้นะครับ อัลมอนด์เวอร์สทอนครับ24แต้มไทเลอร์แลม25แต้มครับเป็นผู้เล่นที่ทำแต้มสูงสุดของแต่ละทีมนะครับ
ก็เป็นการให้ฟาวล์นะคะเทคนิคนั่นเองนะคะ
เป็นการฟาวล์เทคนิคนะครับของทางฝั่ง HI-TECH ครับ
ซึ่งจะได้ชูลูกโทษนะคะหนึ่งครั้งด้วยกัน
ทำให้ PEA ครับได้ชูลูกโทษ2ลูกนะครับแล้วก็จะได้ครอบครองบอลต่อไปด้วย ชาเลอร์ก็พยายามเข้าไป คุยกับกรรมการครับลูกแรกครับพุสทอสพลาดไปครับ โอ้ได้ชูตลูกเดียวนะครับ ขออภัยครับ เอาครับ วอสทอสครับ ถือบอล ได้สกรีนครับแล้วทิ้งมาเล่น pick and roll ขึ้นลูกนี้ได้ฟาวลงด้วยครับ
Larry Call and one.
เอาฮะ มาเล่นจังหวะ
Getting 2 points and foul.
ได้ฟาวลงแบบนี้นี่กำลังใจมาเต็มครับ โอ้กนวัฒน์ครับพยายามที่จะดึงไว้แล้วนะครับแต่ว่า แหมกล้ามแขนนี่ยังแพ้ทางด้านของ เรมอนออสตินอยู่ครับ ทำให้รั้งไว้ไม่อยู่ เอาครับ เก็บลูกโทษได้ครับขึ้นนำ3แต้มฮะยังเหลือเวลาอยู่1นาทีกับ5วิครับ3แต้มนี่ เก็บได้เสมอครับเอาครับไทเลอร์แหลม มาครับเอาแต้มตีเสมอครับท่านผู้ชมครับนั่นแหละท่านผู้ชมบอกแล้วครับว่าแค่3แต้มนี่ HI-TECH มีโอกาสตามได้เสมอครับแล้วเหลือเวลาอยู่52วินาที แต้มเสมอ89เท่าโอ้โหแล้วจังหวะกระแทกกันครับน่าจะ โดนกระแทกเข้าไปที่ศีรษะแล้วครับชาเลอร์ ดูภาพช้าครับว่าโดนตรงไหนอ่ะ โอ้โหดีครับ ดูแล้วเนี่ยบัวสะท้อนยัง โดนบริเวณ แถวแถวด้านหลังนะส่วน ชาเลอร์นี่โดนที่ใบหน้าเลย ก็มึนทั้งคู่ครับ แล้ว จังหวะนี้ทางด้านชาเลอร์มาเสียฟาวนะฮะแล้วฟาวทีมเนี่ยครบทั้ง2ทีมแล้วด้วย ทำให้เสียลูกโทษไปครับ รอบนี้ได้ยิงลูกโทษ2ลูกครับ ครับลูกแรกไม่ลง แต่ยังมีลุ้นอีก1ลูกครับ PA ชาเลอร์ ทิ้งออกมานกร โดนรุมครับ ไทเลอร์แหลมข้ามลูกนี้2คะแนนไม่ได้แล้วตาม tip in ลงไปครับขึ้นนำแล้วฮะ HI-TECH ฮะ91-90ครับต้องขอเวลานอกเลยครับ PA โอ้โห เกมมันพลิกไปพลิกมาครับ แม่เมื่อสักครู่นี้นึกว่าทางด้านของ HI-TECH จะไม่สามารถบุกได้แล้วครับไทเลอร์ครับ
บีบหัวใจเหลือเกินนะคะเพราะว่า
อาศัยความสามารถเฉพาะตัวครับถึงแม้ว่าจะปล่อยพลาดไปในลูกแรกแต่ก็ตามมาซ้ำได้
36 วินาทีนะคะ
ทางด้านกองเชียร์ของ PA รวมไปถึงตัวโค้ชเนี่ยก็ลุ้นตัวเอียงเลยครับ คู่นี้ครับมา ลุ้นกันจนวินาทีสุดท้ายจริงๆฮะนี่สูสีกันมาตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับ คู่นี้เนี่ย ยังไม่เคยนำกันเกิน10แต้มนะครับ ไม่เคยเข้าสู่2หลัก ให้ดูครับ จังหวะสุดท้ายครับของไทเลอร์แลมฮะ จะเป็นฮีโร่ของเกมนี้เลยหรือเปล่าครับไทเลอร์แลม ชาเลอร์เองวันนี้เองก็ทำได้ดีนะครับ19แต้มเลยนะครับ ไทเลอร์แลมเนี่ยเข้า30แต้มแล้วส่วนทางฝั่งของ PEA ครับมีอัลมอนด์เวอร์สทอสครับ25แต้ม อีกหนึ่งคนก็คือเจเรมายเกรครับ19แต้มหมายเลข32ของ PEA 36วินาทีขอบอลมาได้ครับแล้วเจเรมายเกร3คะแนนครับไม่ถึง แล้วเป็นโอกาสสวนกลับของ Hi-TECH คือลูกนี้โดน steal ครับโอ้โหอเล็กซานเดอร์ครับเสีย turn ไปแล้วลูกนี้ฮะ shot clock กับ game clock ต่างกันอยู่แค่ราว1วิเท่านั้นเจเรมายเกรเจอกับซาเวียอเล็กซานเดอร์จะเป็นช็อตตัดสินเลยหรือเปล่าครับ จะอยู่หรือเปล่าครับ PEA จาเดโรบินสันได้บอลมาทิ้งมาตรงกลางแล้วก็เสีย turnover ครับโอ้โหแบบนี้ จบเลยครับท่านผู้ชมครับ Hi-TECH ครับเอาชนะไปได้ครับ 91-90 โอ้โหจบเลยครับ
And
ชาเลอร์นี่เข้ามาโผล่กอดเลยครับ นี่ฮะ
ก็ ปิดสกอร์ไปนะคะ
โอ้โหเป็นเกมที่มันมากครับท่านผู้ชมฮะ
91 ต่อ 90 คู่นี้ค่ะสุดยอดนะคะสำหรับนักกีฬาทั้งสองทีมนะคะก็
จบไปครับ Hi-TECH ครับเฉือนเอาชนะไปได้นะครับ
ถือได้ว่าเล่นกันจนวินาทีสุดท้ายจริงๆนะคะ
91-90 ครับด้วยการจบลูกสุดท้ายของไทเลอร์แลม แล้วก็เกมป้องกันอันสุดยอดของเขาในช่วงสุดท้าย ในช่วงที่ผ่านมาในช่วงแรกเนี่ย ชาเลอร์เนี่ยทำแต้ม เหนือขึ้นมาก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มาอาศัยครับไทเลอร์แลมฮะ จ่ายไปให้เขานี่เป็นแต้มตลอดครับ ทางด้านของ PEA วันนี้เนี่ย ถือว่าฟอร์มดีนะครับ field goal เนี่ยดีทีเดียว ดูครับจังหวะเล่นของเจเรมายเกรครับเจเรมายเกรเนี่ยในช่วง2 quarter แรกเนี่ยแต้มดีนะครับแต่มาใน quarter ที่3 quarter ที่4เนี่ยแต้มแทบจะหายไปเลย กลายเป็นคนอื่นๆแล้วที่คอย step up ขึ้นมา มีวอสทอสนะครับที่คอย run แต้มขึ้นมาชุดใหญ่อยู่เหมือนกันในช่วง quarter ที่4แต่ว่า ยังไม่เพียงพอครับที่จะล้มยักษ์อย่าง Hi-TECH ได้3คะแนนครับของพงศกรเจียมสวัสดิ์